เอาละฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม pariwat เอง ก็วันนี้เราอยู่ใน map Blox Fruits นะครับผม ใช่ อันนี้แปลกหน้าแปลกตานะฮะ ดูดาบด้วย ดาบคุ้นๆไหม3ดาบไง3ดาบโยรู ก็ผมจะเอา3ดาบโยรูนะครับ ไปช่วยเด็กในดิสลง dungeon นะครับผมนะ ก็คือเด็กในกลุ่มผมเนี่ยก็อาจจะไม่เคยเห็นดาบนี้ด้วยเช่นกันเนาะ ผมก็ไปยืมรหัสมาได้นะ อันนี้ไม่ใช่รหัสผมนะ ซึ่ง3ดาบเนี่ยก็ไม่สามารถหาได้นะครับ เอามาจากการแข่งเท่านั้นนะ แข่งทัวร์นาเมนต์นะครับผมนะ ก็คนไทยเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้มานะครับ ก่อนที่ทุกคนจะรับชมคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันนะครับผม Lawabux บริการขาย Robux แบบ VIP Server rate 6 ขั้นต่ำ 17 บาท และยังรับกด game pass แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น King Legacy Blox Fruits Anime Fighter Simulator All Star และยังรับเติมทอยโค้ดด้วยนะครับ ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย ก่อนที่เราจะไป เจอกับเด็กๆในดิสนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง skill กันก่อนเนาะท่าทางมันเป็นยังไงสำหรับ skill Z นะครับ ประมาณนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นพุ่งนะครับ ไอ้พุ่งตอนเรากดค้างเนาะ แต่ถ้าเรากด Z แบบธรรมดาล่ะ กด Z 1 2 3ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัว X ครับผม โอ้ เป็นคลื่นดาบนะครับ ออก3ทางเลยนะ ก็เท่ซ้ายขวาแล้วก็กลางนะครับ damage น่าจะแรงพอสมควรนะฮะสำหรับ3ดาบอันนี้นะครับผม อันนี้เป็นสายดาบด้วยเนาะ ก็อัพมาตันด้วยนะเนี่ย 2,200 นะครับ ถ้าเรากดค้างอ่ะ โอ้ย เท่มากนะฮะป่ะดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราไปเจอกับเด็กๆในดิสเลยดีกว่าไหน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 อยู่ไหนอยู่ไหน
กูเห็นนะไอ้สัตว์
เฮ้ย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 เรือแรงจังเลยครับพี่
อยู่ข้างล่างเปิดไอที่ ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช้ความรุนแรงเหรอ เดี๋ยวก็ฟาดหรอกขึ้นมาดิ
ไปไหนอะ
ไอ้โลกแตกด้วยความเร็ว
เอ้ยเอาวะ What the fuck เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงเอามาจากไหน
เฮ้ย เฮ้ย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 
มึงเอามาจากไหน เฮ้ยมึงเอามาจากไหนมึงเอามาจากไหนเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแม่มึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงเอามาจากไหนเฮ้ย เฮ้ย
มันนี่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 ไปไหนมาคุณก่อน เฮ้ยเร็วมากเร็วจังเร็วจัง น่าเกลียดที่สุด
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์บอกกูน่าเกลียดไม่ดูดาบตัวเองเลยกูเย็ดแม่ เย็ดแม่ดาบเหี้ยเลยโคตรแรงเลยไอ้สัตว์
มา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 
triple โยลู เอามาจากไหนอ่ะ
เปิดโปรเปิดโปร
เอ้ยไม่ขอถ่ายรูปก่อนขอถ่ายรูปก่อน
ไม่เคยเห็นเหรออุ้ย
ไม่เคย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 
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ กดอะไรไปหาขี้เอาเฮ้ยเท่เท่โธ่เป็นไงไม่มีดิ
ไม่ เย็ด
ทำอะไร โอ๊ย
คือกูทำอะไรเมื่อกี้
เฮ้ย
เลือดกูเหลือ600
<laughs> เก็บไว้ทำไมไป มา เฮ้ยทุกคน
ฮะ
สนใจดันหนวดขาวไหม
ได้ได้ได้วันได้ได้ได้
ไว้อะ
ได้เลยดันหนวดขาวไงเนี่ยเดี๋ยว3 ดาบจะปกป้องทุกคนเอง
go go ดัน let's go let's go
ไป let's go เราจะตายกันหมด
ไม่ใช่มนุษย์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โหมี skill กินผลปีศาจจะเรียกว่ามนุษย์อีกแล้ววะ
เดี๋ยวแจ็คเก็ตดำไม่ค่อยเด่นเลย
โอ้ อันนี้ของหนวดขาวเนาะ
ใช่
เอ๊ะคนขาว
เฮ้ย ของจริงของจริง
ตัวใหญ่จัง
ตัวใหญ่จังมองไม่เห็นลกตาเหลือเกิน
<laughs>
ใช่ ตกตา
ช่วยตีช่วยตี
ไอ้นี่เลย ถ้าอัพดาบเต็มอันนี้แรงมากไปเลย
โอ้
อันนี้ก็แรงนะ
อันไหน
อย่าพูดถึงสารเปิ้ลโยรุนะสิ
<laughs> 3 ดาบก็แรงนะอัพตันเนี่ย
นั่นเรียกนั่นไม่ได้เรียกสามดาบธรรมดานะ
สามดาบอันไหนอะ
3 ดาบโยรู
โคตรเลวเลย
เฮ้ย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 
เอาไปโยนไม่แล้ว
ผ้าตัวเองยังบางผ้าตัวเองยังบ่นเลยว่าบางตัวเองเหี้ย
มองไม่เห็นอะไรเลย
แม่งตัวเองยังบอกเราตัวเองว่าตะบางตัวเองเลยเหี้ย
มองไม่เห็นอะไรเลยมองไม่เห็นอะไรเลย อ้าวหาย เฮ้ยไอ้ท่าเหวี่ยงอ่ะไม่ต้องเหวี่ยงก็ได้มองไม่เห็น
แม่งรออยู่ข้างบน ไป
ใครไปทำอะไรตรงน้ำเมื่อกี้วะ
ไม่มีนะ
กูเห็นอยู่นะ
ผ้า
เออ ว่า speedrun speedrun
ข้อดีของเผ่าคูณแม่ง spam skill ได้
ใช่เหรอเผ่าอะไร
เผ่าคูณมันจะมีไอ้ passive มันอ่ะมันพอเปิดโหมดปุ๊บ
เผ่ากูเอาจากไหนอะเรือปะ
ใช่ใช่
อ๋อ
ถ้า skill มัน cooldown ถึงครึ่งแล้วเปิดโหมดมันจะใช้ได้เลย
จะมาสู้เผ่ามิงได้ไงวะ
เผ่าคูณเวลาเปิดโหมดก็วิ่งเร็วนะตอนกลางคืนก็วิ่งเร็ว
เพราะผมยังใช้จนเบื่อแล้ว
<laughs> ใช้จนเบื่อ
อยากเป็นฉลาม
โอ้ย หลาม
ไม่ใช่หรอกลงเคยลองแล้วไปตกสุดท้ายไปตายเพราะลงน้ำตลอดเลยตอนลงดัน
จริงเคยมีแฟนอยากทำยูรูขาวดำนะแต่ลาดิ
ไม่รู้ขาวดำนี่
เออแล้วโยรู้ข่าวดำทำไงอะ
คือไอเจ้าของรหัสอ่ะมันเล่นบ่อยอ่ะ
เผ่า ทำเผ่าเทียสามทำเผ่าเทียสามสี่เผ่าอ่ะ ยกเว้นเผ่าคูณกับเผ่าไซบอก
หวย
ผล ตีมัน
ปะ ต่อไป
เอ้าสองแล้วเหรอไวจังเหมือนไม่ได้ตีเลยเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขึ้นไม่ได้
ไหนทำไมขึ้นไม่ได้
วิ่งอย่างเดียว
เออ เฮ้ยผลพระบังว่ะมองไม่เห็นเลย <laughs> ตัวใหญ่นะเจ๋งมากไหมวะ
เดี๋ยวหมดไปเลย
โอ้ยโดนตี
นี่ไอ้ไซโตะไซโตะไซโตะ
ว่า
นี่
เออ
เห็นกูไหม
อ่า
นี่เนี่ย
อะอะไร
มอนอยู่ไหนวะนี่มึงดูนี่มึงดูนี่
ไหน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 
M1 M1 M1
<laughs> ไอ้มัน
กูชูกูมา
ฮะ อะไรนะ
มันเบียวเบียว
โอ้ย
มันเบียวมันเบียวมันเบียวบีดมันเบียวบีด
โอ้เบลบีดเหรอ ไอพวกดูบีด ไอพวกวิญญาณ
เดมอนดีกว่า
ฟันฟันฟัน ตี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 อึดมากไหมอ่ะเออ โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้คอมโบน่าเกลียดที่สุด
โอ้ยไม่ทำหน้าจอกูสั่นโอ้ my god
โอ้หน้าจอสั่นมากไปไหนต่อ
ไปก่อนต่อไปก่อนต่อไป
เฮ้ยตัวมันใหญ่มากเลยอ่ะ NPC อ่ะ ตีตีตี
พี่มีออร่า
ไอ้เหี้ย NPC ผลักกูตกน้ำเฮ้ย กู
I see you
โอ้ย
ว่ายน้ำไม่เป็น
โอ้ยไม่เป็น โอ้ย ไอตัวไหนมันอ๋ออยู่นี่เหรอโอ้โหหาตั้งนาน
มอนแม่งแอบซอก เหี้ย
บึ้ม
พอได้แอบซอกน่ารังเกียจ
นึกสภาพดูนะไอ skill ที่มันปล่อยคลื่นดาบอะ3อันนั่นน่ะถ้ามันอยู่ใกล้กันน่ะ
โดนระยะประชิดพี่ก็เจ็บหนักอ่ะ
เจ็บนะเจ็บอยู่นะทำไปเล่นนาดาบเนี่ย ดาบโป
ไอ้นี่เกาะอะไรอ่ะ จะมีบอสไหมนะ
ขอให้ตายก่อนเจอบอส
ไอ้ชิคกี้โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บถอยหาเรื่องหายไปก่อน
แรงนะแรงนะแรงนะไม่ใช่ดันธรรมดานะพอๆ
เลือดหายไปพันหนึ่งแล้วเนี่ย
พี่
กับผลพระเลยนะดันเนี้ย
จอสั่นจ๋าๆเตรียมตัวขึ้นที่สูงเพื่อความอยู่รอด
โอ้ย
อยากจะบอกว่าไม่มี skill เคลื่อนที่เลยอะ
ฮะ
ไม่มี skill แนวเคลื่อนที่สูงเลยอะ
กูจำได้ว่ามันมี skill ดึงเข้าไปต่อยอยู่
เฮ้ยมา หรือเปล่า
M1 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 M1
โอ้ยดูดิแรงมากดูดิแป๊บเดียวเองดูดิดูดิดูสามดาบ
เอ้ย เออ เอ้ย ไอ้กูเปิด passive กูเปิด passive ไปของเก่าแล้วก็ยืนบวกกับมันได้เลยนะ
เอ้าอยู่ไหนอะ อยู่ไหน
ไอ้บ้านมันอยู่ตอนกลางคืนเลยนะ
เอ้ยผลพระเอ้ยเกินขอตีบ้าง
เออตอนนี้ตอนกลางคืนนี่หว่าตีแรงเออดูดเลือดแรงด้วยไปเลย
ไหนอะเอา
เหี้ยบอสไม่ได้เปิดไอ้บอสไม่ได้เปิดสึนามิเลย
เฮ้ยบอสไวมากโอ้ไม่ทันได้เปิดสึนามิเลย เอ้ย เฮ้ยพีซีด้วยว่ะเกินไปเกินไป
สปีดทักซิกสปีดทักซิก
ดูดิครับ toxic bot เกินไปนะ bot โกรธนะ bot ก็มีหัวใจ โอ้ย
ไม่รู้อะไรพูดดำ
เอ้ยกูต่อยกับบอทจนกูได้เลือดเกือบเต็ม
โอ้ย เฮ้ยถ้าไม่มี3ดาบนี่อาจจะใช้เวลานานกว่านี้นะเนี่ย ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วพร้อมหรือยัง
เพราะไงมันก็ไม่ได้
ไม่
มาเด็
โอเคไป
ไอ้รีบโยโย
ไปไหนอะ
หนึ่งสองสามแม่ มาแล้วโอ้โหสแปมสแปม เอาเด้ง
ให้คนอื่นได้ damage บ้างอ่ะ
บอลกระเด็นบอลกระเด็นโอ้
ได้แน่นอนเดี๋ยวให้
มองอะไรไม่เห็นเลย
เล็บ กดเปิดฮาคีดิ
ไม่เปิดปุ๊บหาที่หายทันทีเลยอ่ะเดี๋ยวบอสทีเดียว
ปาดปาดตีตีดิตีเลยนะตีตีเออ เออใช้หมัดเข้าไปต่อยก็ได้นะ มั้ง
ของตัวเอง
ไอโมจิใครวะเนี่ย โอจิบาสเหรอ
อ่า
ใช่
มองไม่ค่อยเห็นเลย ไม่นะ
ไม่มีคนเลือดหาย พระเลือดหาย
กูว่าต้องยืนตีกับมันแล้วล่ะเอาจริง
หาเลยหาทีเดียวเองบอกหายเนี่ย
มันหายเป็นข้อเลยอ่ะ
โอ้ I can see มองไม่เห็นอะไรเลย
สีทอง
สามารถมองเห็นได้
คือไอคอนแม่งตัวโคตรใหญ่อะไอคอนตอนเป็นพระเนี่ย กดเปิดฮาคีแม่ง status โคตรใหญ่เลย
โอ้
เอ้ยสี map เป็นหมอกเหรอ
ใช่มันเป็นหมอก
เลดตีดิเดี๋ยว damage ไม่ถึง
มองไม่เห็นพระ
ซึ่ง
มาดด้ามาดด้า
บาง
เฟสสองแล้วเฟสสองแล้วเฟสสองแล้วเฟสสอง
มาดด้า เอ้ยเฟสสองแล้วเฟสสองแล้ว
อีกอย่างเพิ่งโดนบอสตีไปหายไปครึ่งหลอดเลยเมื่อกี้เลยหยิบเดินก่อน
เฟสสองแต่หายไปข้อ
เปิด
เออ
กดเผาฉลามดิ
เปิดแล้วเมื่อกี้เปิดแล้วหายไปครึ่งนึง
โอ้ย
Water Body ทำไมมันกากจังครับ
มันหมดพอดีครับ
โอ้ย ไหนบอสวะ
นั่นน่ะ
โอ้ยฝนพระแสบตามากตอนนี้
เมื่อกี้
แสบเหมือนกันว่าแม่งแล้วแม่งแบบบรรยากาศแบบหมอกแล้วก็ผลพระแม่งแสบตาจัดเลยอะ
เงี้ยเปิดรูมาเล่นดีไหมวะ
มองไม่เห็นอะไรแล้วครับปรี
เปิดหาที่สังเกตอยู่อะเลย
มันมีโอกาสได้โยรูอันเท่าขี้มดด้วยนะ
แล้วก็
โอ้
ว่า
โอ้โอ
ที่เรียกเรา100%พูดได้
้
โหร้องโอ้เกือบตายแหมเลือดลดนิดเดียว
2,000 ไม่นิดเลยนะสามทีกูตายเลยนะมัน
ที่นี่ ส่วน
เอ
ว่า
ส่ว้นความสงสัยว่าคิริแม่ง100%พูดยังพูดได้
ย ตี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 
หมายถึงว่า เลือดหายไป1 ใน 3นี่มันไม่เรียกว่านิดเดียวเลย
เฮ้ยมันตัน skill มันตันได้ปะเนี่ยลองดิ อ่ะเฮ้ยได้ได้ตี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 
ตายแล้ว
โอ้ยเจ็บ อ้าวไหนบอสอ่ะ
น่าอยู่ในมุมอ่ะ
มองไม่เห็น
บอสตาย
เออ อ้าวเอาอยู่ที่เดิมเหรอ <laughs> นึกว่าหลุด เอ้ยเราจับเวียงทำไมโอ้
ที่เดิมก็อยู่ที่เดิม
ยังไปที่เดิมอยู่พี่ผมอยู่
เอ้ยได้ไหมได้ไหมได้อะไรกันบ้าง
ได้ Valkyrie Helmet
อ๋อได้ไอ้หมวก
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยพี่ผ่านประตูนี่ได้แล้วเนี่ย
ได้ ได้ไอ้นี่ได้วอล์กเหมือนกันเอามาใหม่วะ
อยาก
ทำไมวะวอลมัน
วอล์กมันเอาไว้บวก status ดาบอ่ะมันดีนะมันวิ่งเร็วด้วย
มันก็ดีแหละพี่แต่ได้ซ้ำไม่
นี่ไง
วับได้ยังวับได้ยังวับได้แล้วว่าของจริงครับของจริง
I wanna take you. I wanna take you. I wanna take you. I wanna take you all.
I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.